กลับมาแล้วนะคะเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วค่ะอาจารย์
ครับกับช่วง
ปลดล็อกสุขภาพนะคะช่วงนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะแล้วเกิดอาการท้อถอยขอบอกว่าวันนี้เรามีทางออกมาให้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับวันนี้เรามีเคส
แล้ว เคสพิเศษใช่ไหม
คนที่ใช่ครับคือสมาชิกเราที่ทานผลิตภัณฑ์เรานะครับปกติ
อืม ค่ะ
จะเป็นโรคปวดหลังนะครับขับรถขับลาอะไรเนี่ยจะปวดมากนะครับแต่วันนี้
อืม
ท่านทานแล้วอาการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับก็คือคุณธนกฤต พฤกษ์หอมนะครับวัน
ครับ
ค่ะ
นี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธนกฤตพฤกษ์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พฤกษ์หอมหรือ
หอมหรือว่าคุณพี่กฤต
ครับ
ครับผม
นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างคะคุณพี่กฤตตื่นเต้นไหมคะได้มาออกรายการเรา
ครับ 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 คือ
ก็ดีครับดี เพราะว่าคนจะได้เห็น
ก็ดีครับ
สุขภาพเรา แล้วเราก็จะได้นำสิ่งดีๆบอกต่อ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าการเอาสิ่งดีๆมาบอกต่อได้บุญ
ครับ
ครับได้บุญ
ด้วยนะคะ
ครับผม
เราก็ได้บุญไปด้วย
ใช่
ครับผม
ไม่น่าละหน้าเราอิ่มเอิบเลยนะ
เออมากเลย
<laughs> เอิบมาก เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก่อนอื่นนะคะอยากให้คุณพี่ธนกิจเนี่ยช่วยแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการให้กับคนทางบ้านได้ดูกันได้รู้จักกันด้วยดีกว่าค่ะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ครับผมก็ผมธนกฤตพฤกษ์หอมนะครับชื่อเล่นก็ชื่อกฤตนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปกติก็ทำอาชีพเมื่อก่อนก็เป็น
ทำอาชีพอะไร
พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่ เราเป็นคนต้องการเงินที่มันเร็วกว่าเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมองหาธุรกิจที่มันเป็นส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ออกมาทำธุรกิจอยู่พักหนึ่งนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็กระโดดไปสร้างธุรกิจรับทำงานต่างประเทศอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเงินก้อนหนึ่งกลับมาทำธุรกิจเองอีกช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งการลงทุนเป็นหลักแสนหลักล้านตรงนั้นมันไม่ใช่ว่าจะทำให้เรารวยแค่ทีเดียว
ครับ
ค่ะ
พอพลาดปุ๊บมันล้มทั้งครอบครัวเลย
อ๋อ
อืม
มันไม่ใช่ล้มเพราะเราคนเดียว
ครับ
คือเรียกได้ว่าเคยพลาดมาแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ พอจุดนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับพอปัญหาใหญ่ตรงนี้เข้ามาปุ๊บเราก็เลยหาทางสิ่งที่ว่าทำไงจะลงทุนแค่นิดเดียว
ค่ะ
แต่
ค่ะ
ครับ
มันตอบโจทย์ของเราแก้ปัญหาของเราทั้งครอบครัวได้เลย
ครับ
นะครับก็ใช้เวลาศึกษาอยู่
อืม
5-6 ปี
ครับ
นะครับผม
ค่ะ 5-6 ปีเลยนะคะไม่ใช่ระยะเวลาสั้นนะคะกว่าจะคำทางแบบว่าหาเจอทางสว่างเนาะ
5-6 ปี ครับ ครับ ครับ
ครับผม
นะคะแล้วคุณพี่ธนกฤตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่ก่อนนะคะมีการดูแลสุขภาพบ้างหรือเปล่าคะ
ก็ดูแลสุขภาพตามธรรมดา
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะไม่ค่อย มากมายเท่าไหร่นักซึ่งจะเป็นคนกินง่ายนอนง่าย
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยดูแลสุขภาพแบบธรรมดา
ครับ
เพียงอย่างเดียวว่าไม่ตกดินกินได้
อืม
นะฮะถ้าตกดินก็เช็ดนิดหน่อย
เอางั้นเลย
อ๋
เออ
นะฮะ
อคือแต่จริงๆปกติของตกพื้นที่ฉันก็กินได้นะ
อ่า
นับ
ครับผม
กินได้
1 ถึง 3 เช็ด
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
อืม
ก่อนนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการแบบว่าใส่ใจในเรื่องสุขภาพของตัวเองมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม คือเรื่องสุขภาพเนี่ยเรื่องการกินเนี่ยผมเมื่อก่อนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนหลังพอ รู้ว่าเกษตรกรเนี่ยเขาทำก็อยากจะให้ดีๆมาให้กับเรา
ครับ
แต่พ่อค้าคนกลางบางทีเขาก็ต้องการที่จะยืดอายุของ
ค่ะ
ผักอาหารต่างๆให้ยาวขึ้น
ครับ
มีการไปทำวิธีการต่างๆด้วยสารอะไรก็ตามตรงนี้เราไม่ทราบนะฮะก็เลยสนใจแล้วก็เข้าคอร์สเรียน
สารพิษเยอะๆครับ
เขาเรียกว่าโภชนาการจากโรงแรมดุสิตธานีนะครับถึง 6 เดือนนะครับ
ค่ะโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
เพราะตัวเองอยากจะเป็นเชฟด้วยอยากเปิดร้านอาหารด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหอยากเป็นหลายอย่าง
อ๋อ
ก็เลยพอไปเรียนตรงนั้นปุ๊บ6
เลย
เดือนปุ๊บเนี่ยโห ถึงลึกถึงบางอ้อเลยครับ
ครับ
ค่ะ
ศาสตร์ของอาหารร้านไหนขายดีร้านนั้น ยากที่จะสะอาด
อื
อ๋อพอมันต้องใช้วอลลุ่มใช้
ม
ครับ
ปริมาณใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ถ้าเลย2 ทุ่มไปแล้วถ้ายังขายดีนอกนั้นก็คือมาทั้งรถ10 ล้อเลยบึมบึมบึมเลยครับ
ค่ะ
ครับแล้ววันนี้
และ
คุณธนกฤตเนี่ยวันนี้ทานผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ
ของ Spa Today ครับ
ครับคือ
อยากจะเล่าอยากจะแชร์
ที่ผม
ครับ
ทานของ Spa Today เพราะว่า
ประทับใจนะตรงไหนฮะตัว
นี่
เราเป็นคนตัวเล็กเวลาเราทำงานกับคนอื่นนี่เราชอบ
ครับ
show off
ครับ
คือไม่ยอมแพ้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับ ถึงว่าคนนี้ผมก็แบกได้ผมก็แบกได้
อย่างนี้ท่านแบกคนมาแล้วเหรอ
นะครับ ผลสุดท้ายมันเกิดกับการปวดหลังนะครับ
อ๋อเขาตัวเล็กไปแบกคนตัวใหญ่
อ๋อ
ครับผม
เรียกได้ว่าคือพี่กิตเนี่ยมีอาการที่ปวดหลัง
ครับผม
ครับ
เป็นระยะเวลานานไหมคะ
ก็ผมเป็นครั้งแรกนะครับเนื่องจากเป็นหลังยอกตั้งแต่อายุ 18
ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ศาสตร์ทางไสยศาสตร์เนี่ยกดนะครับโดยคุณหมอใหญ่ที่ศิริราชก็หายมาประมาณ10
อืม
กว่าปีแล้วก็มาทำงานหนัก
ครับ
show off อีกทีหนึ่งก็กลับมาเป็นอีก
อ่า ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื้อรังในทีนี้10 กว่าปีร่วม 20 ปีครับ
โห
ครับ
นะครับซึ่งเป็นโรคที่รำคาญมาก
ค่ะ
นั่งขับรถไปต่างจังหวัดนานๆปวดเมื่อยมากครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับนั่งทำงานปกติอย่างนี้ก็ปวดเมื่อยนะครับถ้า
อ่า อ๋อ
ค่ะ
ปวดหลังนานๆนะแล้วยิ่งมีครอบครัวยิ่งมีปัญหาครับ
อืมเขาเรียกแบบปวดแบบทรมานได้
ครับ
ครับผม
เลยใช่ไหมคะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นอาการทางการแพทย์เขาเรียกว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่าคะอย่างนี้
ก็ผมว่าเพราะว่าไปเอ็กซเรย์หลายโรงพยาบาลแล้วไม่มีกระดูกทับเส้นไม่มีอะไรต่างๆ
ไม่พบ
อืม
นะครับไม่พบแต่ไปทางหมอหมอจับเส้นบ้านเรานะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นอะไร
คุณกฤษนะเป็นโรคกระดูกเคลื่อนนะฮะก็ลองมือจับดูมันก็เคลื่อนมันก็เคลื่อนนะพอเราจับด้วยความที่เราเป็น
อืม ค่ะก็รู้สึกได้
มันก็
ครับ
รู้สึกได้
อืม
แต่ที่เนี้ย มันก็มี108นะฮะเป็นของยาทั่วไปอะไรต่างๆเราก็ทานมา
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ทานวันนี้พรุ่งนี้หาย
อ่า
วันมะรืน
เป็น
เป็น
เอาอีกแหละ
อีกแล้ว
ต่ออีก
อืมเรียกได้ว่าก็
คือมัน
ซึ่ง
ไม่หายขาด
ครับซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าทานมากนะมันจะมีสารตกค้าง
ครับ
ใช
ครับ
คุณอาจ่จะไม่ตายด้วยโรคปวดหลังก็ได้
อาจจะเป็นแบบ
อ่า
คุณอาจจะไตวายตายก็ได้
ตับ ไตเนาะเพราะว่าจริงๆตามที่แบบว่ารับประทานยานะคะเป็นจำนวนมากมันจะสะสมใน
ครับ
ครับ
ร่างกายเรา
ครับผม
และมันก็จะทำให้มีผลกระทบข้างเคียง แล้วทีนี้เนี่ยพี่กิตมาเดินทางมาค้นพบกับเจ้าตัวนี้ได้ไงคะ
ครับใครเป็นคนแนะนำให้ทานที
ครับ ก็ ก็พี่จอยฮะพี่จอย
พี่จอยอีกแล้วสาวสวย
จอครับพี่จอยครับ
พี่เป็นพี่คนสวยที่หน้าตาสวยแต่หาแต่คนมีปัญหาสุขภาพ
ประจำรายการ ใจบุญนะคะ
อ่า
แล้วทีนี้พี่จอยแนะนำ
อ่า
มันเป็นเรื่องบังเอิญฮะมันเป็นเรื่องบังเอิญนะฮะได้นั่งรถด้วยกันพอลงรถพี่จอยก็บอกว่าเอ๊ะทำไมคุณธนกฤตเดินเหมือนกับคน
ว่ายังไงคะ ค่ะ
ไม่สมวัยเลย
อ๋อ
วัยสี่กว่าเนี่ยมันน่าจะ
ครับ ครับ
เหมือนกับกระฉับกระเฉงหน่อย
น่าจะวิ่งได้อะไรได้กระโดดได้
อ่า
เหมือนกับวัยคุณปู่เดินฮะประมาณนี้ผมบอกว่าผมมีปัญหาสุขภาพด้านหลังนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราได้ทานตัวนี้ผมได้ทานตัวนี้ไปแล้วรู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะครับเราขับรถไกลๆเพราะผมชอบเมื่อก่อนชอบขับรถไปเที่ยวธรรมชาตินะกรุงเทพภูเก็ต
ครับ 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 อ๋อครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยกรุงเทพ
ครับ
อะไรต่างๆเงี้ยเราชอบ show off คือใครขับเป็นก็ช่างเราชอบ
อื
เราต้องขับเอง
ม
เราต้องขับเอง
คือต้องไปด้วยมือเรา
ออกแนวตัวเองลุยเอง
แต่ตอนไม่ไหวตอนหลังมาเนี่ยใครจะขับก็ได้เราขอนอนข้างหลัง
ไปด้วยมือตัวเอง
ค่ะ
ฮะ
และที่นี้เนี่ยอยากจะทราบถึงตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะว่า
ครับผม
ครับ
มันคือมันจริงๆอาจารย์น่าจะรู้นะคะว่าจริงๆส่วนผสมของมันคือตัวหลักๆคืออะไรบ้างคะ
ทาน อ่า ใช่ใช่ตัวหลักๆครับ ครับตัวหลักๆมันจะมีตัวพวกโสมเนี่ยนะครับตัว
คือ เป็นโสมสกัดนะครับ
โสม ค่ะแล้วก็
แล้วกระชายดำนะครับแล้วก็บัวหิมะ
เห็นมีบัวหิมะ
บัวหิมะด้วย
ด้วย
โอ้
ตัวนี้รู้สึกส่วนผสมจะเยอะมากสิบกว่าตัว
ทั้งหมด ค่ะ
ประมาณ12ตัว
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ครับผม
มีฟ้าทลายโจรด้วย
อ่า ครับ
มีห่อสะพานควาย อันนี้ไม่รู้จักเลยเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะ
อ่า อ่า เป็นสมุนไพรครับ
ล้วนแล้วคือทั้งหมดทั้งมวลในขวดนี้เนี่ยจะเต็มสกัดไปด้วยสมุนไพรล้วนๆ
ครับ
ซึ่งไม่มีแบบสารเคมี
ใช่ครับ
ไม่มีเลยนะคะ
ครับผม
และจริงๆแล้วเนี่ยจะช่วยในเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ตอนนี้จะอย่างของคุณธนกิจเนี่ยนะครับที่ทานนะครับแล้วก็เรื่องอาการปวดหลังเนี่ยจะ
ค่ะ
ครับ
ช่วยได้นะครับ
ปวดหลังแล้วก็เรื่องพละกำลังของเรานะ
กำลัง
อืม
กำลังไม่ตกฮะกำลังไม่ตกครับ
กลับมามีแรง
จากปกติเวลานอนตื่นเช้าจะเหนื่อยใช่ไหมฮะถ้าทานตัว
ผม ครับ
ค่ะ
นี้จะคึกคัก
หรือนอนตื่นเช้าบางทีบางอย่างไม่ตื่นด้วยแต่กินตัวนี้ต้องตื่นด้วยคือบางคนเนี่ยถ้ายังไม่เจ็บป่วยเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ดูแลตัวเองนะครับแต่ผมบอกได้เลยตั้งแต่ผมไปเรียนเรื่องอาหารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยหันมาดูแลตัวเองทุกวินาทีที่เรามีอะไรเข้าปากนะครับ
ครับ
แม้แต่หายใจนี่เราต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลร่างกายของเราด้วยสมุนไพร
ค่ะ อืม
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
ที่ ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับนี่จะทำให้ร่างกายของเราเขาเรียกว่าอย่าประมาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้ร่างกายเราดีตลอดเวลา
บอกว่า มันไม่ใช่แบบเป็นการรักษานะแต่เป็นแบบเหมือนตัวบำรุง
ครับใช่
ถูกต้อง
นะคะ
บำรุง
ครับ
ที่แบบว่าช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายของเราที่อยู่ภายในซึ่งเป็นภาพที่เรามองไม่เห็น
ดูแลฟื้นฟู ครับ ใช่
นะคะมันจะช่วยบำรุงไปเปรียบเสมือนอาหารเสริม
ครับ อ่า
นะคะเป็นผู้ช่วยที่ดีเลยของ
ครับ
ผู้ช่วยของเรา
เรา
ครับ
ถูกไหมคะแล้วพี่กฤตเนี่ยได้รับประทานตัวนี้มาเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลว่า
อ่า
เฮ้ยร่างกายของฉันเนี่ยกลับมาแบบว่ามีกำลังมีแรงแข็งแรงมากยิ่งขึ้นคะ
ครับ
คือการเดินทางปุ๊บเนี่ย การใช้ตัวนี้นะครับผมก็จะไปบวกกับการเดินทาง
ค่ะ
ฮะเวลาเราจะไปไหนปุ๊บ นึกขึ้นได้ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันจะปวดแต่ตอนหลังมากินประมาณสักเกือบอาทิตย์นะฮะเกือบ
ครับ
ค่ะ
อาทิตย์แล้วขับไปด้วยความที่ว่าเราขับรถนะ
ครับ
ค่ะ
เราก็เอ๊ะมันไปได้เนี่ย
ครับ
ไม่มีอาการอะไรที่มันเป็นห่วงมากนะครับเพราะล่าสุดนี้ก็ผมไปตั้งแต่นครสวรรค์พิษณุโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
แล้วก็วนกลับมาอีกนะครับ
อืม
ก็ โอเคนะครับ
เรียกได้ว่ารับประทานเป็นระยะเวลานานแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เลยรู้สึกว่าเออ
แต่แค่อาทิตย์แรกก็
อาทิตย์แรกก็
รู้จัก
อาทิตย์แรกก็
รู้สึก
ฮะ
เห็นผล
เหตุผลแล้วครับ
แต่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอรู้สึกได้แล้วเนี่ยพอรับประทานปุ๊บก็จะแบบคือเวลาจะออกไปไหนจะออกเดินทางไกลก็จะรับประทานตัวนี้
ครับ
ครับเพราะว่า
เพื่อให้มีกำลัง
สุขภาพเราดีแล้วนะครับเราอาจจะทานวันละครั้งวันละครั้งนะครับปกติก็ทาน2ครั้งใช่ไหมฮ
ครับ ครับเช้าเย็น
ค่ะ
ะเช้าเย็น
ตอนกลางคืนก่อนนอน
แต่ที่นี่เราก็เป็นลักษณะว่าดูแลบำรุง
ก็มาตอนเช้า ครับ
แล้วเรื่องรสชาติล่ะคะบางคนแบบว่าจะรับประทานยาเนี่ยยากมากเลย
นะครับ
ครับ
และยิ่งมาเป็นในลักษณะของเป็นขวดแล้วก็เป็นน้ำใช่ไหมคะอันนี้จะรับประทานรสชาติเนี่ยต้องแบบว่ากินยากไหมอยาก
ครับ ครับ
ไม่ยากฮะไม่ยาก
ทราบ
แต่ตัวนี้รสชาติจะทานง่าย
ทานง่าย ฮะ
ค่ะ
ทานไม่ยาก
จะมีรสหวานรสเปรี้ยวอะไรยังไงแสะสอดแทรกหรือเปล่าคะ
ครับ มันออกหวานๆนิดๆนะมันจะมีน้ำผึ้งส่วนผสม
ออกหวานหวาน
ครับผมมันมีน้ำผึ้งชัดเจน
เออใช่นี่มีน้ำผึ้งด้วยแล้วก็มีในเรื่องของชะเอม
ทานง่าย ครับ
นะคะแล้วก็เยอะแยะมากมายเป็นสมุนไพรประมาณ
ครับ คือหลังจากที่ทานดีแล้วได้มีการแนะนำบอกต่อเพื่อนฝูงไหมครับ
10 ตัว ค่ะ
อ๋อผมเกริ่นตอนแรกว่าเราหาธุรกิจที่จะทำนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ที่เนี้ยก็มาศึกษาระบบเครือข่ายอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับก็ประสบสำเร็จในระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ เราประสบผลสำเร็จระดับหนึ่งแล้วบริษัทก็มูฟไป
ครับ
นะครับหรือบางทีกำลังรายได้ขึ้นขึ้น
อืม
อ่า
นะครับทีมงานก็มูฟไปด้วยเหตุอะไรตัวนี้เราไม่ทราบ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเอาละ ตรงเนี้ย สินค้าก็ตัวเราเนี่ย
ตอบโจทย์ตัวเอง
ตอบโจทย์ได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เลยตัดสินใจเข้ามาฟังแผนนะครับพอฟังแผนเสร็จ
อืม
ก็ยังมีแมทชิ่งที่มันแปลกอีก
ครับ
นะครับ ทางนี้ก็ได้ตังค์ทางนี้ก็ได้ตังค์นะครับก็
ครับ
ค่ะ
เลยตัดสินใจละ ไอ้ลงทุนหลักพันเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยลงทุนหลักหลายๆแสนเป็นล้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ยังลงทุนนะครับแต่ตอนหลังมันเรามามองแค่ลงทุนหลักร้อยหลักพันนะอาจารย์
ครับ ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็
ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี
ผลประโยชน์มันเป็น step step ไป
สุขภาพก็ได้
นะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ย คุณพี่กฤษเริ่มอยู่ตัว
เริ่ม เริ่มฮะ ครับเริ่มเป็นนักธุรกิจแล้ว
นะคะ เริ่มเป็นนักธุรกิจแล้ว
จากเริ่มบริโภคผลิตภัณฑ์แล้วดี
ครับผม ครับผม
สิ่งที่พี่กฤษได้รับคืออะไรบ้างคะณปัจจุบันนี้
สิ่งที่ได้รับก็คือว่าหนึ่ง ตอนนี้นะที่ผมเข้ามา Spa Today นะครับสิ่งที่ผมได้รับคือ
ค่ะ
ความมั่นใจของผมเกี่ยวกับบริษัท
ค่ะ
ครับ
นะครับสอง ผลิตภัณฑ์เรามั่นใจเพราะมันเกิดขึ้นกับเรา
ครับ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับสามก็คือว่า ท่านประธานเนี่ย มีวิสัยทัศน์ก้าวไกลที่จะนำเสนอบริษัท PR บริษัทนะครับที่จะกล้ายิงออกทีวีอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสิ่งไหนดีหรือไม่ดีถ้าไม่กล้าโฆษณาไม่กล้า PR ตัวเองเนี่ย
ครับ
ค่ะ
การที่จะสร้างองค์กรการที่จะขายสินค้านี่ยากมาก
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อเรามีของดีแล้วนะครับมีระบบของบริษัทดีอยู่แล้วนะครับ ประธาน ท่านผู้บริหารเนี่ยก็มั่นใจและมั่นคงใน การทำงานอยู่แล้วท่านกล้าที่จะนำเสนอตรงนี้ออกไปเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ผมก็มองตรงนี้ปุ๊บมันก็สามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยองค์กรและก็นำองค์กรสำเร็จได้เร็วนะครับ
ค่ะมันก็เรียกได้ว่าทำรายได้ให้กับพี่กิตด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับผมฮะ
ถึงทุกวันนี้
ครับ
ครับผม
เป็นเรื่องดีจริงๆพี่กิตก็ได้ทั้งเรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็ได้
ครับ
ครับผม
ทั้งรายได้ด้วยนะคะอยากให้พี่กิตค่ะ
ฮะ
บอก
พูดเชิญชวนกับผู้ชมทางบ้าน
ผู้ชมทางบ้านที่กำลังดูอยู่
ใช
ที่กำลังวันนี้กำลังหนึ่งอยากดูแลสุขภาพ
่ ค่ะ
ครับผม
สองอยากมีรายได้
ค่ะ
ครับผม
นะครับลองพูดกับผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
หรือผู้ที่กำลังศึกษาอยู่
ครับ
นะครับหรือนักธุรกิจรายย่อยก็ตามพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆแม้แต่คนขับรถ10
ครับ
ล้อคนขับรถแท็กซี่ต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ที่มีปัญหาสุขภาพในการหาเงินทุกวันเนี่ยเศรษฐกิจทุกวันเนี่ยแย่มากครับให้เราหาเงินแต่ละบาทนี่ยากมาก
ใช
ถ้าเราจะไปลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆมันลงทุนเป็นหลักหมื่นขึ้น
่
ครับ
ค่ะ
4-5 หมื่นขึ้น
ครับ
ผมบอกเลยครับ ท่านกล้าโทรมาหาผมตรงนี้นะ
ครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะนำพาท่านนะ แค่การลงทุนแค่หลักร้อยนะครับ
ครับ
อืม
ธุรกิจตรงนี้หลักร้อย
สุขภาพ สุขภาพก็ได้
สุขภาพก็ได้
ค่ะ
ธุรกิจก็ได้
ธุรกิจก็ได้
ได้ครบหมดเลย
อ๋อหอ
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าคุณมาลงทุนตรงนี้แค่หลักร้อยหรือหลักพันนะ
ครับ
ถ้าเผื่อมันเสียหายขึ้นมาโอเคครอบครัวผมรับผิดชอบ
โอ้โห
โอ้โห
เอาอย่างนั้นเลย
นั่นเลย
รับประกันนะคะพี่กิตรับประกันค่ะขอบอกได้เลย
นะฮะ
ครับว่า
นะคะว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ดูอยู่ณตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจไม่ต้องลังเลเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีตัวอย่างอย่างคุณกิตแล้วนะคะให้เห็นแบบว่าตัวเป็นๆแบบนี้ว่าสามารถเกิดขึ้นได้จริงกับชีวิตคุณแน่นอนค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่กิตค่ะ
ครับ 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 ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้สึกที่ดีๆนะคะที่มีต่อบริษัทให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้กัน
ครับ